สมุดโคจรเป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย โอ้
สวยมาก ว้า
ย
ว
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสมุดโคจรกับบรรยากาศแบบนี้เนี่ยโอ้โหสุดยอดหายใจลึก
สุดๆอ่ะ
ๆขณะนี้เราอยู่กันที่หลวงพระบางสปปลาวกับที่พักที่มีบรรยากาศสวยงามแบบนี้
อ่า
นี่คือสันติรีสอร์ทแอนด์สปาครับ
ที่เราเห็นสวยๆแบบเนี้ย
อืม
ยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกอีกมากมายเลยนะคะยังมีสปา
อืม อ่า
อ่ายังมีสระว่ายน้ำด้วย
ถูกต้อง นอกจากนี้ยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกอีกมากมายรวมไปถึงห้องพักที่สามารถรองรับนักท่องเที่ยวได้อย่างเต็มที่ซึ่งระหว่างที่น้องน้ำผึ้งกำลังชมความสวยงามของรีสอร์ทอยู่นั้นคุณผู้ชมทราบไหมครับว่าทำไมสันติรีสอร์ทแอนด์สปาถึงได้มาอยู่กลางทุ่งนาแบบนี้เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปพบกับบุคคลซึ่งเป็นเจ้าของแนวคิดนี้พี่สันติของผมนั่นเองครับ
คอนเซปต์ของรีสอร์ทพวกเขาแม่นจะเน้นเรื่องธรรมชาติเน้นเรื่องข้าวเน้นเรื่องวิวภูผาสายตาได้สัมผัสกับสิ่งที่เขียวและหูได้ยินเสียงน้ำเป็นวิธีที่พักผ่อนระบายอารมณ์ได้ดีที่สุด
อืม
แน่นอนเมื่อมีมีการขยายตัวการสร้างสนามบินใหม่ การสร้างแหล่งท่องเที่ยวใหม่เป็นต้นสนามกอล์ฟก็มีเกิดขึ้น ซึ่งเป็นจุด แข็งสำหรับหลวงพระบางในปัจจุบันนี้
ครับ ถ้าอยากจะท่องเที่ยวหลวงพระบางแล้วก็นี่ครับขึ้นอยู่ด้านล่างเราเลยนะฮะสามารถเข้าไปที่เว็บไซต์เหล่านี้ได้เป็นโอกาสเดินทางท่องเที่ยวต่างประเทศง่ายๆแต่ราคาไม่แพงเอาละครับถ้าอย่างนั้นวันนี้ขออนุญาตลาพี่สันติก่อนครับสบายดีครับ
สวัสดีครับ
หลังจากที่ได้ฟังแนวคิดของรีสอร์ทแห่งนี้แล้วผมและน้องน้ำผึ้งก็เลยถือโอกาสสำรวจธรรมชาติที่สวยงามของสันติรีสอร์ทแอนด์สปากันซะหน่อยครับ
อื
สิ่งที่เราเห็นอยู่ในขณะนี้นี่คือนาข้าว
ม ค่ะ
ถ้าเกิดว่าเรามาในช่วงฤดูที่มีการหว่านไถปักดำต่างๆนานาปุ๊บนักท่องเที่ยวสามารถไปทำกิจกรรมก็คือดำนาแบบนี้ได้ถ้าเรามาในช่วงฤดูเก็บเกี่ยว
ค่ะ
นักท่องเที่ยวสามารถที่จะลงไปช่วยเขาเกี่ยวคงเกี่ยวข้าวได้และเช่นเดียวกันครับผักที่เราเห็นอยู่ด้านหลังเรานี้นักท่องเที่ยวถ้าเกิดอยากทำกิจกรรมแบบนี้แล้วก็สามารถไปปลูกผักปลูกผักเสร็จปุ๊บก็สามารถที่จะเก็บผักที่คนอื่นเขาปลูกเอาไว้แล้วเนี่ย
ก็ทำได้ นำมาบริโภค
เอามาบริโภคได้เพราะนั้นก็คือได้กิจกรรมที่สนุกสนานและที่สำคัญสามารถได้ของสดมาบริโภคสะอาดปลอดสารพิษด้วยนี่คือบรรยากาศโดยรวมทั้งหมดต้องบอกว่าสุดยอดมากๆแล้วจากนี้ครับผม
อ๋อ ใช่ มากๆค่ะ
ผมจะพาคุณสัมผัสหลวงพระบางในอีกหนึ่งอารมณ์
อืม คือ
เป็นพาหนะพิเศษที่เรียกว่ามาหลวงพระบางแล้วคุณจะต้องสัมผัสให้ได้
นั่นคือ
จัมโบ้ และนี่แหละครับคือเจ้าพาหนะที่ว่านี่คือรถจัมโบ้
เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนพี่ต๊อก
ครับผม
ทำไมเขาถึงเรียกว่ารถจัมโบ้อะ
มันมีที่มารถจัมโบ้เนี่ยถ้าเปรียบแบบบ้านเราก็คือคล้ายอารมณ์ประมาณรถสกายแล็บรถสามล้อคืออารมณ์ประมาณเป็นรถดัดแปลงเหตุผลของที่มาของชื่อจัมโบ้
อืม ใช่
คืออย่างนี้ในยุคแรกๆที่เขามีการประกอบเอามอเตอร์ไซค์มาแล้วก็มีใส่พ่วงข้างอะไรเงี้ยแล้วก็มีคนก็คิดว่ายี่ห้อจัมโบ้
อืม
ก็เลยเรียกว่ารถจัมโบ้บรรยากาศยามเช้าแบบนี้ผมจะพาคุณไปรู้จักหลวงพระบางให้มากขึ้น มามา
ถึงแล้
ถึงแล้วจอจอ
ว เย้เย้เย้
เชิญเชิญเลยอีกหนึ่งสถานที่สำคัญที่ผมจะพาคุณเข้าไปสัมผัสด้านใน
อ่า
ไป
ไปเลย
เชิญครับผมด้านนี้เลยไปไป
ไปไปไป
และสถานที่แห่งนี้นั่นก็คือตลาดเช้านั่นเองครับซึ่งตลาดเช้าหลวงพระบางหรือตลาดเรือเมนั้นตั้งอยู่บริเวณท่าเรือข้ามฟากแม่น้ำโขงถนนเลียบแม่น้ำโขงช่วงที่ตัดกับถนนกิสลาดเปิดทุกวันตั้งแต่เวลาตีห้าถึงสิบโมงเช้าลักษณะเป็นตลาดสดแบกะดินมีสินค้าที่นำมาวางขายกันเยอะแยะมากมายอย่างที่ผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้นี่แหละครับ
อะไรเอ่ย
นี่อะไรนี่อะไรขายอะไรอ่ะ ขนมอะไรจ๊ะ
ขนมหม้อทอด
ฮะ
ขนมหม้อทอด
เอาไปหนึ่งชิ้น
ลองเลยค่ะ มา
เอามาหนึ่งชิ้น นี่คือขนมหม้อทอดมันทำมาจากอะไรมีข้าวเหนียวมีกล้วยมีมะพร้าวด้วยแล้วก็เอาไปทอดเหรอจ๊ะ
มีมะพร้าว
ลองกินดูนะ
กัดเข้าไปคำแรกเหมือนจะแห้งๆนะแต่พอไปเจอรสชาติกล้วยมันรู้สึกว่าเออมัน
อืม มีความมัน มีความหอมมะพร้าวมีความหอมกล้วยคือจะว่าเป็นข้าวเม่าก็ไม่ใช่
หวาน ไม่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 ใช่ขนาดนั้นนะ
อ่า เป็นขนมหม้อทอดแล้วกัน เท่าไหร่ครับ สี่สิบบาท มันนี่
โย่โย่มันนี่
อืมไม่มันนี่
<laughs> yeah
ตายแล้ว คุณผู้ชมครับ ยืมตังค์นิดนึง
ขอยืมตังค่ะ นะนะ
ขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับในน้ำใจไมตรี ตลาดเช้าเนี่ยมันแสดงให้เห็นถึงความอุดมสมบูรณ์ของพื้นที่ที่หลวงพระบางแห่งนี้นะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือเขาจะมีวิถีชีวิตที่ผูกพันอยู่กับแม่น้ำโขงแม่น้ำคานความอุดมสมบูรณ์เกิดขึ้นล้อมไปด้วยแม่น้ำสายสำคัญสำคัญมีของกินมีผลหมากรากไม้มีผักสดๆมีปลาโอ้โหเรียกว่านี่แหละคือดินแดนที่มีความอุดมสมบูรณ์มากๆสบายดี
ครบ สบายดี
นี่ตัวอะไรจ๊ะเนี่ย แมงแข็งป่า
อ๋อแมงแคงปลา
คิดอย่างนี้เลยเหรอ เอาไหม
ลองไหมสักนิดนึง
คนละตัวมา จัดไป ซ่าซ่านะ
มันมีกลิ่นด้วยอ่ะ
อืม
เหมือนจะใส่เกลือด้วยอ่ะเค็มๆปลาแรมปลาแรม
นี่ อืม ใส่เกลือเนาะนิดๆเนาะแต่อันนี้ผมไม่รู้จักนี่คืออะไรจ๊ะ
เคยเห็นนะ
เอาไปทำอะไรอะจ๊ะ เอาไปทอดกินเงี้ยเหรอ เคยเห็นอะนี่ผมไม่เคยเห็นจริงๆ
จริงเหรอผมจะเพิ่งเคยเห็นนะพี่จ๊อบเหมือนลิ้นแบบลิ้นเลยอ่ะเพิ่งเอาไปย่างอ่ะกินกับน้ำพริก
เออ เอาไปย่าง ไปย่างกินได้เหมือนกัน ความสนุกสนานภายในตลาดเช้ายังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้นะครับช่วงหน้าผมจะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสกับวัฒนธรรมการกินของชาวหลวงพระบางอย่าเพิ่งไปไหนกันนะครับ
สนับสนุนการโคจรโดย แกว่งแขนวันละ สามสิบ นาที ลดพุงลดโรคจากสสส สนับสนุนการโคจรโดย ทีฟาว ผลิตภัณฑ์เครื่องครัวและเครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดเล็กในครัวเรือน สายการบินบางกอกแอร์เวย์ส
กลับมาโคจรกันต่อครับขณะนี้ผมและน้องน้ำผึ้งยังพาคุณผู้ชมสัมผัสกับวิถีชีวิตยามเช้าที่ตลาดเช้าหลวงพระบางสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวครับ ร้านนี้ก็น่าสนใจอันนี้อีกหนึ่งวิถีชีวิตเลยทีเดียวอย่างคนอีสานบ้านเราเนี่ยหรือว่าคนเหนือเนี่ยจะรู้จักเป็นพวกแบบว่าหนังเค็มอยู่แล้ว
นี่มาดู ค่ะ ใช่
ที่นี่ก็จะมีเหมือนกันนี่ก็จะเรียกว่าหนังเค็มเหมือนกันนี่คือเป็นหนังควายซึ่งอันเนี้ยมันจะแตกต่างจากบ้านเราตรงที่ว่าอย่างบ้านเราเนี่ยเขาจะเป็นแบบว่ามีเป็นขนๆแล้วก็เส้นจะเล็กกว่านี้นิดนึงนะแต่อันนี้จะ
ใช่ใช่ค่ะอ่าฮะสีก็จะเข้มๆเนาะ
อ่าอันนี้ก็จะแบบว่าค่อนข้างจะชิ้นใหญ่นิดนึงแต่ว่าที่โดดเด่นนู่นอันนี้
ปลาหมึกกรอบ
ไม่ใช่ปลาหมึกกรอบอันนี้เป็นหนังหนังควายเหมือนกันแต่ว่าอันนี้หนังเฉยๆนะ
อ้าวเหรอคะ เค็ม อืม
ก็เอาไปเผานะเผาเสร็จแล้วก็เอาไปแช่น้ำพอนิ่มแล้วสามารถนำไปประกอบอาหารได้เลยอันนี้ไม่ใช่ถูกๆนะโลหนึ่งนี่ตกสองร้อยสี่สิบบาทเลยทีเดียว อีกหนึ่งวัฒนธรรมการกินที่แตกต่างจากภายในตลาดขณะนี้เดินออกมาหน้าตลาดรู้ไหมว่าคนที่นี่ส่วนใหญ่เขานิยมรับประทานอาหารเช้าอะไรกัน
อืม
งงงงนี่สิ่งที่กำลังจะพูดถึงนี่ครับผม
โจ๊ก เคยเห็น
เออ
มันคือขนมปังฝรั่งเศสนี่เอง
แต่มันไม่ใช่ขนมปังฝรั่งเศสธรรมดาเรียกกันว่าแป้งจี่อาหารการกินประเภทนี้ได้รับอิทธิพลในยุคที่ฝรั่งเศสเข้ามาก็จะนำสิ่งที่นำมาด้วยนั่นก็คือเรื่องราวของขนมปังฝรั่งเศสก็มาผสมผสานกับความเป็นคนลาวเราก็ต้องมีอะไรที่แบบเป็นเครื่องนิดๆนะหมูสับบ้างเป็นไข่เจียวบ้างเป็นความผสมผสานซึ่งกันและกันราคาเท่าไหร่จ๊ะ หกสิบบาท นี่หน้าตาออกมาเป็นแบบนี้ลองดูครับผมเชิญจัดไป
<laughs> มา
อ่านี่
เอาละ
อ๋อ ดีมาก อ่ะอีกคำหนึ่ง
เอาละเอาละ
เต็ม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 เอ๊บ
อืม
เป็นไงบ้างอีกคำหนึ่ง
เฮ้ยเดี๋ยวครับ รสชาติอร่อยเลย
อร่อยเลย
ใช่ค่ะมันจะมีผักสลัดมีมะเขือเทศพอกัดเข้าไปเนี่ยมันจะให้ความชุ่ม
ใช่ อ่า
น้ำมันก็จะแบบออกมาช่วยทำให้ขนมปังอันเนี้ย
อ่า ฉ่ำขึ้นมาเลย
มันไม่แห้ง
ไม่แห้ง
จริงๆอ่ะคืออยากให้พี่จ๊อบลองนะคะแต่พอดีพี่จ๊อบ
มันเป็นหมูทานไม่ได้
ใช่ขอนิดนึงได้ไหมคะ
ขออะไร
<laughs> อยากให้พี่จ๊อบลองแบบ
จะไปขออะไร เธอจะไปขออะไรฉัน
ขอนิดนึงได้ไหมคะ <laughs> อยากให้ลองแบบขนมปังอย่างเดียว
ดูเธอก็เพิ่งพูดให้ฉันฟังไปว่าถ้ากินขนมปังธรรมดามันแห้งพอเธอเข้าไปคำสองเธอถึงได้รสชาติของผักสลัดฉันยังจำเธอพูดได้เลยฮะ
ไหนๆก็มาถึงนี่แล้ว
มาถึงมาถึงหลายวันแล้ว
อ้าวแต่ยังไม่ได้กินใช่ไหม
ใจคอเธอทำด้วยอะไร ฉันอยากรู้จริงๆ ฉันอยาก ฉันไม่ไหวจะเคลียร์กับนางชะนีตัวนี้แล้วนะเนี่ย เธอ ฉันฝากไว้ด้วย ฉันไปละ
บริเวณสถานที่สำคัญเนี่ยท่องเที่ยวก็จะมีรถจัมโบ้แบบเนี้ย
อ่า
มาจอดรอนักท่องเที่ยวกันอยู่เยอะแยะมากมายอารมณ์นั้นถ้าเกิดว่าไปลำปางต้องขี่รถม้า
อ่าค่ะ
มาหลวงพระบางต้องนั่งจัมโบ้รู้สึกยังไง
ใช่ ชิลสบายไง
ชิลนะ มันเป็นเมืองที่ชิลๆคุณผู้ชมเป็นเมืองที่ชิลๆสบายๆไม่รีบเร่งปล่อยให้ไหลๆไป
ใช่ใช่
และถ้าคุณผู้ชมอยากจะท่องเที่ยวในบรรยากาศสบายๆไม่รีบเร่งแบบนี้ในวันที่ สิบสาม กันยายนที่จะถึงนี้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยร่วมกับชมรมผู้ประกอบการธุรกิจท่องเที่ยวอำเภอสวนผึ้งจัดงาน The Cycling of Healthy Life at สวนผึ้งเปิดเส้นทางการปั่นจักรยานเส้นทางใหม่เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวและสิ่งแวดล้อมรวมทั้งเติมเต็มสุขภาพกายสุขภาพใจพร้อมทั้งชมมินิคอนเสิร์ตใต้แสงดาวอย่าลืมฟิตน่องให้พร้อมแล้วร่วมไปปั่นจักรยานชมธรรมชาติที่อำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีกันนะครับแต่ตอนนี้ผมมีอีกหนึ่งสถานที่เมื่อมาเยือนหลวงพระบางแล้วไม่ควรพลาดอย่างเด็ดขาดครับ นี่ นี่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 อีกหนึ่งสถานที่ที่น่าสนใจมากๆภายในเมืองหลวงพระบางแห่งนี้นี่คือวัดเชียงทองครับ
อืม
วัดเชียงทองเปรียบได้ดังอัญมณีแห่งสถาปัตยกรรมของลาวเลยทีเดียวสร้างขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสาม โดยพระเจ้าชัยเชษฐาธิราชสิ่งที่เราเห็นอยู่ในขณะนี้เป็นสถาปัตยกรรมแบบลาวล้านช้างด้านบนคนลาวเรียกว่านี่คือช่อฟ้าครับถ้าวัดที่ประชาชนหรือข้าบดีสร้างเนี่ยมีช่อฟ้าได้ไม่เกินเก้าช่อฟ้าแต่ถ้าเกิดว่าเกินเก้าไปเป็นวัดที่กษัตริย์สร้างแต่วัดเชียงทองนี้สิบเจ็ดช่อ
อืมค่ะ ที่เจอช่อฟ้า
มีความสวยงามมากๆอีกอย่างหนึ่งครับโครงหลังคาจะเป็นแบบโครงหลังคาสามชั้นแอ่นโค้งลงมาแบบนี้
ใช่ไม่เคยเห็น
กับเรื่องราวความน่าสนใจมากครับเมืองหลวงพระบางในอดีตเนี่ยเขาเรียกกันว่านครหกสิบห้าวิหารเนื่องจากว่ามีวัดจำนวนมากมายเหลือเกินจนกระทั่งในปีสองพันสี่ร้อยห้าสิบ
อื ม
เนี่ยเกิดศึกฮ่อขึ้นมาเพราะฉะนั้นก็มีการเผาวัดต่างๆนานาหลงเหลืออยู่เพียงแค่วัดเชียงทองเพียงวัดเดียวเท่านั้นสุดยอดมากๆนี่คือความงดงามที่เกิดขึ้นเลยครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ มาถึงที่นี่ทั้งทีนะคะ เดี๋ยวน้ำพึ่งขอตัวไหว้พระเอาบุญไปฝากท่านผู้ชมด้วยดีกว่าเนาะ
สนับสนุนการโคจรโดย Quality Express Call Center โทร หนึ่งหกศูนย์หก ชีวิตใช้ต่างเหตุผล บัตรกดเงินสดยูเมะพลัส
กลับมาโคจรกันต่อครับเรายังคงท่องเที่ยวเมืองหลวงพระบางเมืองมรดกโลกด้วยรถจัมโบ้กันอยู่ครับซึ่งขณะนี้ผมกำลังพาน้องน้ำผึ้งเดินทางออกจากตัวเมืองเพื่อไปยังหมู่บ้านช่างคองเพื่อพบกับสิ่งที่อยู่คู่กับชาวหลวงพระบางมาตั้งแต่อดีตจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้ครับถ้ามาเที่ยวหลวงพระบางสักครั้งหนึ่งลองนั่งรถจัมโบ้
ลองนั่งดูเนาะ
ท่องเที่ยวหลวงพระบาง ตัวเมืองออกมาโดยนอกเล็กน้อยต่างๆนานาอันนี้ไม่ได้จำกัดระยะทางต้องบอกนิดนึงว่าจะไปไหนบ้าง
อ่า
เพราะฉะนั้นท่องเที่ยวต่อวันนะครับให้ข้อมูลเอาไว้ก็คือว่าอยู่ที่ หกถึงแปดร้อย บาทสมมติว่าเราจะไปไกลๆก็อาจจะราคาสูงนิดนึงก็แล้วแต่ต่อรองเอาไว้ไงใช่
อันนี้ก็อยู่ที่เราใช่ไหมว่าเราต่อรองได้เท่าไหร่
ว่าอะไรกันยังไงน่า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 
โอ้ยถึงแล้ว
อาจอดลง
อ่า ถึงแล้วถึงแล้วโอ้ระวัง
นี่ครับ คุณผู้ชม และจากนี้ครับผมจะพาคุณไปสัมผัสกับสิ่งที่อยู่คู่กับหลวงพระบางเรียกว่าเป็นวิถีและวัฒนธรรมที่น่าสนใจมากๆตามผมเข้ามาเลยด้านในนี้เชิญครับผม นี่เลยเชิญสวัสดีครับผมสบายดี
สวัสดีค่ะสบายดี
นี่คือคุณแม่บางอ่อนที่เราเห็นกันอยู่ในขณะนี้คือผ้าทอแบบหลวงพระบาง ครับ
แถวหลวงพระบางนี่สองร้อยปีหลังนี่ก็บ่มีลายจกนี่นะมีก็มีน้อยเดี๋ยวนี้ก็จะจะจกเป็นดอกเป็นดอกไปนะ
จ้ะ อ๋อยุคแรกๆก็จะเป็นผ้าเป็นแบบผ้าธรรมดาใช้ในชีวิตประจำวันแต่ในปัจจุบันนี้เนี่ยมันก็เริ่มมีการพัฒนาการเพิ่มเทคนิคต่างๆนานาใส่เข้าไปมีลวดลายเพิ่มืเติมซึ่งทำให้มันมีความโดดเด่นมากยิ่งขึ้น
อ ม
แม่คุณผู้ชมครับอุตส่าห์มาถึงที่นี่ทั้งทีจะให้ดูแค่วิธีการทอผ้าอย่างเดียวคงไม่ได้ครับมันต้องลงมือทำกันด้วยว่าแล้วน้องน้ำผึ้งน้องสาวแสนสวยของผมก็ขออาสาเรียนรู้การทอผ้าด้วยตัวเองเลยทีเดียวครับ
อันนี้คือครั้งแรกของน้ำผึ้งเลยนะที่ทอผ้า ความรู้สึกยากมาก
ทำนี้แล้วจับมือจับนี้อืมสองเบื้องบ่
ซ่องเบืองบอ
ปัดอีกสองเบื้องกำนี้กำนี้นี่นี่
อีกสองที่
เออ
อ๋อค่ะอีกที่หนึ่ง
อืมได้ละ
รู้สึกว่าภารกิจนี้จะค่อนข้างใหญ่หลวงมากค่ะ
อืม
อ่าแล้วก็ดึงงี้ แม่นบอ
แม่นแล้ว อันนี้แม่นเลยเด้
เอ๊ะ แม่นละเด้
เอออ่ะนี่เอาตัวนี้
แม่คะแล้วปกติผืนหนึ่งเขาใช้เวลากันเท่าไหร่คะ
เขาปกติเขาไหวเขาอาทิตย์หนึ่งก็ได้
อาทิตย์หนึ่งนี่คือเสร็จทั้งผืนเลยเหรอคะ
คันซาก็เป็นเดือน
โอ้ ถ้าน้ำพึ่งทำคงปีหนึ่งยังไม่เสร็จเลยค่ะ ตอนนี้เริ่ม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 โอเคแล้วค่ะคุณแม่เริ่มง่ายขึ้นละจากตะกี้ไม่รู้เรื่องอะไรเลย
เริ่มเรียน
อ่าอย่างนี้เนาะ มันกว่าจะทำเสร็จผืนนึงนี่ มันดูแบบมีค่ามากเลยนะคะแม่คือเราต้องใช้เวลาในการทำนานขนาดนี้
ซึ่งนอกจากจะได้เรียนรู้การทอผ้าแบบหลวงพระบางกันแล้วที่นี่ยังมีผ้าทอที่วางจำหน่ายให้กับนักท่องเที่ยวอีกด้วยไม่ว่าจะเป็นผ้าพันคอผ้านุ่งหรือเสื้อผ้าแถมยังส่งขายไปยังต่างประเทศอีกด้วยแต่ที่พิเศษไปมากกว่านั้นนั่นก็คือคุณแม่บางอ่อนจะเปิดกรุผ้าโบราณให้พวกเราได้เข้าเยี่ยมชมกันด้วยล่ะครับ โอ้โห
โห
โอ้โห โอ้โห
สวยมากเยอะมากๆ
โอ้เป็นผ้าหลวงพระบางขออนุญาตเยี่ยมชมนิดนึงพวกนี้ผ้าเก่าหมดเลยใช่ไหมคุณแม่ นี่คือขายด้วยใช่ไหมคุณแม่ ถ้าคุณผู้ชมมาเที่ยวชมอยากได้ผ้าเก่าๆสามารถเป็นเจ้าของได้ด้วยนี่อันนี้เป็นเครื่องนอนต่างๆกันนะทั้งหมด
อันนี้มันเตียงอันมเหสี
ฮะ
มเหสีเจ้าสวิตอันนี้นะเตียง
อันนี้
นะ
นะ
แต่ท่านเสียชีวิตไปแล้วแต่ก็เก็บตรงนี้ไว้ให้เรานะครับฮะตาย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 คุณแม่ช่วยคลี่ออกมานิดนึงครับ คุณแม่ครับ
อันนี้จะเป็นอันอ้อมตัวนี้แน่
อ้อมออกสวยมากอ่ะ
โอ
นี่
้
สวยมากๆครับคุณผู้ชมครับขออนุญาต
เป็นตัวตรง
คือตัวนี้ใช่ไหมครับคุณแม่ ตัวนี้ของมุ้งนะฮะเป็นซึ่งเป็นอะไรที่สวยงามมากๆสิ่งที่ผมเห็นอยู่ตรงนี้ครับคุณผู้ชมครับผมนี่เขียนเอาไว้ว่าผ้าผืนนี้มีอายุเก่าแก่ยาวนานกว่าสามร้อยปี ราคา
เท่าไหร่เอ่ย
สามร้อยห้าสิบ ยู เอส ดอลลาร์
สามร้อยห้าสิบยูเอส
แต่ต้องบอกว่าคุณผู้ชมกับราคากับอายุเขาน่าสนใจนะ
จริงๆเหมือนจะแบบตีค่าไม่ได้ด้วยซ้ำนะ
ถูกต้องประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทแต่ผ้าผืนนี้มีอายุเก่าแก่ยาวนานกว่าสามร้อยปีคุ้มค่ามากๆเลยทีเดียวคุณผู้ชมสิ่งที่เห็นอยู่ในขณะนี้นี่คือคุณค่าวัฒนธรรมและศิลปะที่อยู่คู่ที่หลวงพระบางเองเราสามารถสืบสานมรดกของบรรพชนได้และคนที่นี่รู้รู้คุณค่าของผ้าแบบนี้มาพัฒนาแล้วก็ต่อยอดจนกระทั่งวันนี้กลายเป็นสินค้าที่สามารถสร้างรายได้ให้กับคนหลวงพระบางได้นี่คือผ้าของหลวงพระบางแบบแท้ๆเลยทีเดียว
โอ้
มานี่เลยมานี่เลยนี่
ยพี่ป๊อป สวยมาก
นี่ดูดูให้ดีๆนี่อีกหนึ่งสถานที่ที่มีความสำคัญมากๆขนาดนี้นะเราพาคุณผู้ชมเดินทางเข้ามาภายในวัดโพนเผา
ว้าว โคนเผา
นะ สิ่งที่เห็นอยู่ด้านหลังเรานี้นี่คือสันติเจดีย์ครับเป็นเจดีย์ที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเอาไว้สร้างขึ้นโดยสาธุสายสมุทรคนที่นี่เรียกพระว่าสาธุพระสายสมุทรเป็นผู้ริเริ่มในการก่อสร้างตั้งแต่
ค่ะ
สองพันห้าร้อยสิบสอง เลยทีเดียวและเมื่อเดินทางขึ้นมาถึงตรงนี้ทั้งทีมีอีกสิ่งหนึ่งซึ่งคุณไม่ควรพลาดอย่างเด็ดขาดผมจะพาคุณไปสัมผัสกับวิวหลวงพระบางที่มีความงดงามมากๆ ด้านหลังเรานี่แหละครับผมนี่คือสิ่งที่คุณไม่ควรพลาดอย่างเด็ดขาดนั่นก็คือการที่คุณจะเห็นวิวสามร้อยหกสิบ
วิวทิวทัศน์
องศาของ เมืองหลวงพระบางกันเลยทีเดียวครับอย่างจุดชมวิวหลักๆเลยด้านนู้นครับผม
ค่ะ
นู่นครับนั่นก็คือพระธาตุภูสีนะคุณผู้ชมเห็นไหมนู่นไกลๆนู่นเป็นพระธาตุภูสีนะครับไล่เรียงลงมาปั๊บมีสะพานที่ข้ามแม่น้ำคาน
อ๋อ
เป็นยังไงบ้างครั้งแรกของหลวงพระบางรู้สึกยังไงบ้างครับผม
ชอบค่ะ
ใช่เลย
ประทับใจมากผู้คนเลยน่ารักมากใช่แล้วก็
เออ เป็นไง น่ารัก ต่อไป
มีวิถีชีวิตที่เราได้ไปสัมผัสเออมันดูไม่มีอะไรปรุงแต่งวัฒนธรรมเขาก็แตกต่างจากบ้านเราเขาเรียกว่าบรรยากาศธรรมชาติเนี่ยตอนนี้เลยที่เราได้มายืนคือไม่แปลกใจเลยที่เมืองนี้จะได้รับเป็นเมืองมรดกโลก
อ่า เออเออแต่ ใช่ อืมอืม มรดกโลก ถ้าย้อนเวลากลับไปประมาณสิบปีที่แล้วนะผมต้องบอกคุณผู้ชมว่ามันยังอยู่แบบนี้มันยังหยุดเวลาไว้แบบนี้เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่อยากจะมาสัมผัสกับเรื่องราวของความเป็นธรรมชาติเรื่องราวของวัฒนธรรมวิถีชีวิตและผู้คนหลวงพระบางคือทางเลือกที่ดีที่สุดทางเลือกหนึ่งสุดท้ายนี้ครับขอขอบคุณวิลล่าสันติโฮเทลสันติรีสอร์ทแอนด์สปาสายการบินบางกอกแอร์เวย์สอุปกรณ์การเดินทางจากโคลัมเบียสำหรับคืนนี้นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับผม
สวัสดีค่ะ